สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจำกันได้ไหมเมี่ยง อติมา นางเอกดาวพระศุกร์ปัจจุบันลูกหนึ่งแต่แซ่บมากหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานหลายปีสำหรับอดีตนางเอกสาวเมี่ยง อติมาเคยโด่งดังจากละครเรื่องดาวพระศุกร์เบญจาคีตาความรักตอนนี้สาวเมี่ยงก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วหลังสละโสดกับสามีหนุ่มเรืออากาศเอกอมฤตสันตากุลนอกจากนี้สาวเมี่ยงยังผันตัวไปเอาดีเป็นแอร์โฮสเตสให้กับสายการบินไทยอีกด้วยแต่ช่วงนี้เพราะปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดจึงพักงานอยู่บ้านดูแลลูกสาวแม้ปัจจุบันจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งวัย สามสิบห้า ปีแล้วต้องบอกเลยว่ายังสวยยังแซ่บเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยเอาเป็นว่าแฟนๆจะมีใครจำเธอได้บ้างไปชมภาพกันได้เลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ